ค่นั้นน่ะก็จะเล่าตั้งแต่ตอน3 ขวบมาเลย
อืม
เราก็เดิน3 ขวบมีที่ไหนเดินโดนเชิญผู้ปกครอง
ก็นั่นน่ะดิก็ถึงบอกว่าอยากจะ
ก็มีกูเนี่ยแหละ
เออก็กูอยากให้มึงเล่าเนี่ย
1ใน 80 ล้านคนเนี่ยไอ้เหี้ยมีกูคนเดียวนี่แหละครั้งแรกเลยไปผู้หญิงก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันเนี่ยในห้องก็ไปตอนแรกเขาโดดยางอ่ะเข้าใจปะเนี่ยแบบว่าโดดยางแบบว่าพอไฟกันไปไฟกันมาใช่ไหมแล้วก็อ่ะอ่ะปุ๊บ
อืม อืม อ่า อ่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมถูกว่าโดดยางเมื่อก่อนหรือว่าแบบว่าสลับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้หรอก
อ่า ใช่ เออ
พอปุ๊บก็จะมียางขึ้นสูง
อืมมันจะไล่
ถูกไหม กูไม่ไปไหนเลยกูไม่ไปไหนเลยมึงว่ากูเนี่ยเหี้ยตั้งแต่เด็กปะวะกูว่ากูไม่ได้เหี้ยนะเว้ย
ความยากไปเรื่อยอืม ก็คือจะไปยืนจ้อง
ไม่ใช่นั่งเลย
นั่งเลยเหรอ
ก็จะดูเขาแล้วมันดูรู้สึกว่ามีอารมณ์ มึงเข้าใจปะ
เออ
ไอ้ผู้หญิงคนนี้ใส่สีอะไรมันกระโดดแบบว่า ยิงก่อนก้อยอะไรของพวกมันไอ้ตอนเด็กๆอ่ะ
เออ